สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาต้มไก่แบบโบราณทานกันนะคะ ต้มไก่แบบโบราณจะแปลกตรงที่ว่าเราจะตำเครื่องปรุงบางอย่างใส่ลงไปด้วย หญิงมอจะเตรียมไก่ตับและไตไปล้างให้สะอาดนะคะ ซอยข่า ซอยตะไคร้และมะนาวเตรียมไว้ ส่วนเครื่องปรุงที่จะตำก็จะมีเม็ดผักชี ขมิ้น ข่า ตะไคร้ และกระเทียมค่ะ เราจะนำเครื่องปรุงในถ้วยเล็กๆนี้ไปตำให้ละเอียดก่อนนะคะ เมื่อตำเสร็จแล้วจะออกเป็นสีเหลืองๆ เพราะว่าเราใส่ขมิ้นค่ะ จากนั้นจึงนำน้ำใส่หม้อไปตั้งไฟ เมื่อน้ำเดือดจึงใส่เครื่องที่เราตำเสร็จแล้วลงไปค่ะ เมื่อใส่เครื่องลงไปแล้วก็ทุบรากผักชีใส่ไปด้วย ตามด้วยข่าตะไคร้ที่ซอยไว้ จากนั้นจึงใส่ไก่กับตับและไตที่เราซอยเตรียมไว้นะคะ เมื่อเห็นน้ำเป็นฟองก็ตักฟองทิ้งค่ะ ต้มไปสักระยะหนึ่งเมื่อไก่สุกแล้ว จึงใส่ใบมะกรูดหั่นฝอย ตามด้วยน้ำมะนาวและน้ำปลาค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ปิดไฟตักใส่ถ้วย โรยหน้าด้วยยอดผักชีซอย หากใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแห้งทอดไปด้วยค่ะ นี่คือหน้าตาของต้มไก่แบบโบราณของหญิงมอนะคะ น้ำของต้มไก่จะออกสีเหลืองๆนิดนึง ทุกอย่างที่ใส่ลงไปล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยค่ะ เรามาซดน้ำร้อนๆกันนะคะ เพื่อนๆมาชิมต้มไก่ด้วยกันค่ะ หญิงมอจะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของหญิงมอนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ